ลงแล้ว ไปไม่ได้มันขับลงทางแน่แอนปล่อย ฝากระโปรงมันเปิดนี่แล้ว
เอา
ยาฝ้าแดงครับพี่
ค่ะนี่ก็คือผลงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะที่หลังจากที่มีการปราบปรามอย่างหนักเลยนะคะวันนี้สามารถที่จะยึดยาบ้าได้ทั้งหมด 40 ล้านเม็ดค่ะรวมถึงยาไอซ์อีกกว่า 1 ตันด้วยกันนะคะติดตามผลงานของทางเจ้าหน้าที่ได้หลังจากนี้ค่ะ
ขณะที่บรรทุกสิ่งของมีน้ำหนักนะครับ ชุดดำเนินการเข้าตรวจสอบนะครับโดยตั้งจุดสกัดนะครับแต่ว่า กลุ่มเป้าหมายซึ่งมีรถจยด้วยเนี่ยก็ทำการฝ่าด่านนะครับโดยเราสกัดกั้น รถที่ลำเลียง
การออกมาเพื่อไม่ให้กระบวนการนี้ถูกทำลายส่วน
ค่ะและตอนนี้นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็มีการเดินดูของกลางนะคะที่สามารถยึดมาได้ในครั้งนี้อย่างที่บอกไปนะว่าโอ้โห15 คดีด้วยกันนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่สามารถที่จะจับกุมมาได้นะคะแล้วก็มีมูลค่าทรัพย์สินที่มีการยึดมาได้ในครั้งนี้อีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ก็จะทราบว่ามีการลักลอบผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดของมาเลเซีย นะเราก็จะคุยกันต่อ นะครับซึ่ง4 คดี ตำรวจปส2 2 คดีนะครับแล้วก็ปส1 2 คดี ครับซึ่งของปส1ผมอ่านแล้วก็เป็นเชิงนิดหนึ่งว่า มีการที่จะลักลอบ ใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านปะปนไปกับ งานะครับปะปนกับเฮโรอีนมา แล้วก็ลักลอบ
หลังจากที่เรา มิถุนาเนี่ยของตำรวจไม่มีผลนะเนี่ยจะจับได้ความที่เราจับได้ในอดีตที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยต่อปี นะตำรวจสถานีต่างๆที่ ก็วันนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่มอบไว้เมื่อช่วงหลังสงกรานต์นะครับ ให้ดำเนินการจับกุมยาบ้าให้มากที่สุดให้เฉียบขาด อย่าให้มี supply เข้ามาให้ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ตัดตอนจับนะครับ ทั้ง ใกล้ๆตะเข็บชายแดนแล้วก็พื้นที่ตอนในนะครับ ก็ของบช.เองก็ 15 รวมของตร.ทั้งหมดก็ประมาณ 30 เครือข่าย ผู้ต้องหาประมาณ 100 คนนะยาบ้าก็ประมาณ 60 ล้านเม็ดเฉพาะที่นี่เนี่ยก็ 37 ล้านแล้วนะครับ ของปส.เราก็จะจับได้ ครึ่งหนึ่งนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วครึ่งหนึ่งของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จับได้ทั้งหมดนะครับสำหรับเครือข่ายใหญ่ อันนี้ก็เป็นการลด supply ที่เอาเข้ามานะครับ ส่วนการความรุนแรงเนี่ยมันเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่า มีหลายครั้งที่เรา พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยเกี่ยวข้องกับความผิดอาวุธปืนมานะครับ แล้วก็มีการค้นเจออาวุธปืนบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยการเข้า สกัดกั้นและปิดล้อมตรวจค้นเราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง แล้วก็ป้องกันเหตุพวกนี้ที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าที่ของเราครับ ในส่วนของการดำเนินการ ที่ขีดเส้นไว้ 90 วัน ก็เชื่อว่าเราสามารถที่จะลด supply ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ได้เกินกว่าเป้าหมายที่คาดหวังครับ 7 เดือนตอนนี้ถ้าเราคิด เครือข่ายเนี่ยเราเพิ่มขึ้นประมาณเครือข่ายขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขนาด 500,000 เมตรขึ้นไปเนี่ยประมาณ 140 คดี จากปีที่แล้วจับได้ประมาณ 80 เกือบเท่าตัวแล้ว แต่ทุกครั้งนะครับ ถ้าเป็นความผิดที่เป็นข้อหาร้ายแรงเนี่ยครับ คือพวกครอบครองจำหน่ายผลิตนำเข้าส่งออกเนี่ย ตำรวจสามารถขยายผลไปยึดทรัพย์สินของท่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้ ตระหนักในจุดนี้นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยพวกขบวนการรายใหญ่มันกลัวเรื่องการยึดทรัพย์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตำรวจเราก็พยายามยึดทรัพย์ จนถึงที่สุดอยู่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ได้มา 5,000 กว่าล้านแล้วยึดทรัพย์ไว้เพื่อตรวจสอบนะครับ ก็แนวโน้มก็จะไม่ลดลงนะมากขึ้นนะครับ เพราะเราก็ทำงานกันเต็มที่นะครับ จับได้มากก็ยึดทรัพย์ได้มาก ครับ ก็ต้องตัดตอนพวกนี้ถึงที่สุด อีกหน่อยต้องยึดรายเล็กรายน้อย แล้วพวกค้าพวกจำหน่ายในชุมชนเนี่ยมี 5 เม็ด 10 เม็ดบังเอิญถ้าคุณมีทรัพย์สินแล้วคุณพิสูจน์ทราบไม่ได้ว่ามาจากไหน เราก็ จะไปยึดให้หมด